เอาแล้วนะฮะ สวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกคนนะฮะ กลับมาพบกับ NR-Neo Channel อีกครั้งนะครับ กับเกม Genshin Impact นะครับ เอาแล้วนะฮะ เรามาเจอกันกับช่วง ไร้สาระกับเกม Genshin Impact นะฮะ part ที่ 9 แล้วนะฮะ โอ้โห เล่นยาวจริงเกมนี้ <laughs> ก็นะฮะ มันเป็นเกมหลักอะเนาะ ก็ผมก็จะทำคอนเทนต์นี้ยาวๆนะฮะ ก็ จะมาทำนู่นทำนี่นะฮะ ในแต่ละวันให้คุณดูว่า เราควรจะทำอะไรบ้างนะฮะ เอาละก่อนอื่นอย่างแรกนะฮะ เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะฮะว่าเราต้องการที่จะอยากจะอัพอะไรบ้างนะฮะในตอนนี้ Artifact จำเป็นไหมอาวุธล่ะถ้าอาวุธสมมุติว่าอาวุธคุณยังไม่พร้อมพอที่จะให้กับตัวละครใหม่นะฮะ คุณก็ต้องมาหาดูฮะ อย่างผมจะเอาอิโตะใช่ไหมแต่ว่าดาบใหญ่ที่ผมพอจะหาให้อิโตะได้ตอนเนี้ย นี่ฮะ <laughs> Prototype โอเคฮะ แต่ก็มีคนบอกว่าดีแต่ก็นะฮะ ผมก็จะทำไว้ก่อนแหละ ตอนนี้พยายามหาของ drop จากบอสรายสัปดาห์อยู่ฮะ เป็นของ craft อาวุธนี่แหละ โอเคฮะ แต่ก็จริงๆผมก็มีดาบอื่นนะ อย่างดาบ Skyward นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเหมาะกับอิโตะแค่ไหน แต่ก็ อาจจะเอาสำรองเอาไว้นะฮะ เผื่อจะเอาดาบอื่นให้จงยุนแทนนะฮะ ดาบนะฮะ บานาน่าช็อกโก้นะฮะ <laughs> ชื่อดีๆมีให้เรียกก็ไม่เรียกนะฮะ เป็นดาบนะฮะ ดาบที่คนเขาบอกว่าไม่อยากได้ที่สุดนะฮะ แต่จริงๆมันก็มีก็ได้นะ สำหรับผมก็คือได้ก็ดีอะนะ เพราะผมก็ตั้งใจจะปั้นโนเอลอยู่นะฮะ ไอ้ดาบบานาน่าเนี่ยมันได้แถมมาตอนที่ผมสุ่มดาบให้อายากะนี่แหละ มิสนะฮะ โอ้โห เอาละฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลานะฮะ กิจกรรมฮะ ผมยังไม่ได้ไปลงเล่นเลยกิจกรรมเนี่ย ไม่รู้ว่าวันนี้ artifact ใครมันจะได้ พรสวรรค์ artifact ใครบ้างสำหรับ กิจกรรมนะฮะ dungeon คูณ2นะฮะ 3 รอบ ก็คือ เราอะสามารถไปลง dungeon แบบปกติได้ แต่ว่าดันจะ drop คูณ2ให้3ครั้งนะฮะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะอัพก็คืออายากะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าพรสวรรค์นาง
ฮัลโหล
เปิดเสร็จครับ เฮ้ย <laughs> มาตอนไหนวะเนี่ย
มามา
โอ้เพิ่งมา ตกใจ
เออ
ตกใจหมดเลย กำลังอัดคลิปพูดอยู่
ทำอะไรอยู่อะ
<laughs> โอเคฮะ สวัสดีฮะน้องออฟ จู่ๆก็มาตกใจนะเหมือนกัน <laughs> โอเคได้ฮะ วันนี้เราก็มาเล่นกับน้องออฟแทน <laughs>
เอาเกมแป๊บ
เข้าเกมรอเลยฮะ ส่วนผมนี่จะเขาเรียกว่าไปเก็บของรอแล้ว เฮ้ยวันนี้ดันเจี้ยนอายากะเปิดแล้ว ออฟนายต้องไปลงกับเราแล้วล่ะ
ใช่ใช่
นายต้องมาลงกับพี่แล้ว
โอเคจัดไป
พี่เก็บคูณ3ไว้ให้เลยนะเนี่ย <laughs> ไอ้คูณ2ไว้ให้อยู่ ยังไม่ได้ใช้เมื่อเช้า
ผมลงไปรอบนึงแล้วมั้งเออตอนที่ตอนนั่งในห้องเรียนแล้วครูยังไม่เข้าอะไร
ก็จะ
แอบเออ
<laughs> มึงแอบลงเลยเหรอ <laughs> โคตรโหด นะฮะ สมัยพี่เรียนไม่เป็นเด็กดีนะฮะ
นั่งอยู่แบบ
เฮ้ย ใครมาวะ
นี้
มึงจะรีบมาไปไหนเนี่ย
ผมเองผม
มึงเข้าเกมไวไปเปล่า <laughs> โอ้โห อะไรมันจะไวปานวอก
นั่งนั่งโหลดอันนั้นด้วยมานั่งนั่งโหลดที่โรงเรียน
อ๋อ โอเค
นั่งโดดเลยของพี่โดนไปกี่กิกอะ
โดนไปกี่จิกเหรอ เอ้ย พี่ยังไม่ได้โหลดเลย พี่ว่าจะมาอัดคลิปก่อนแล้วค่อยไปโหลดนี่แหละ <laughs> นั้น ไปกันทั้งอย่างนี้เลยนะ <laughs> ไป
นี่วาร์ปรอแล้ว
วาร์ปรอแล้ว โอ้ นี่ก็จะไวไปไหนเนี่ย
ไหนๆก็วันพักผ่อน
เออ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พักผ่อนนะฮะ
เป็น 5 วันติด
ใช่
ใช่
เอาละฮะ เปิดประตูสู่โลกกว้างนะฮะ ผมชอบสายถล่ม เอาโคโคมิไปยำด้วย
ใช่
ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้มานานแล้วผมอยากจะใช้นาง
เรียนยาวเลย
เขาเปลี่ยนเป็นชื่อเคอร์ชี่ได้ไหม น่ารักดิ ผมโมน่า
เปลี่ยน
อยากได้อ่ะ
แม่ลง
<laughs> อยากได้โมน่ามากเลยตอนเนี้ย
ทำใจพี่
เออถ้ามันจะหลุด rate มันจะหลุด
งง
rate ออกโมน่าให้พี่สักตัวมันก็ จะมีน้ำใจมากเลยนะ
ยังไงพี่ก็โมลุกไง
โมลุกลุกเยอะไปแล้วอะดิ <laughs> ลุกโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย
เอาลุกไปสักตัว
โอ้โหเกิน
ลุกสื่อเวท
ไปแล้ว ลุกสื่อเวทด้วย ลุกยุคไหนวะเนี่ย
ดิลุกสื่อเวท
เห็นเขาจะบอกว่ามีชุดทองชุดทองดีลุกตัวแรกใช่ไหม
เออ
ได้เวลาเสียตังค์แล้วล่ะ <laughs> ไอ้ตี ตีฆ่ามัน ยำ โอ้โห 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 คิดว่ารอดป่ะฆ่ามัน ฆ่ามัน เล่นแบบไม่กลัวตาย
ไปมันตายพอๆกันพี่
มันตาย ตาย ตายไหม จะยอมตายไหม แข็ง ช่วยด้วย <laughs> เอาไปไหนวะน่ะ หนี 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 มันทำไมตายยากตายเย็นยังวะ
ตายตายตาย
มัน <laughs> ทำไมมันตายเอ้ยมันจะไม่อู้
โอ้โหไม่ตาย
งาน โอ้ย ลบ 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 โดนเต็มๆ นี่ จะตายไหม จะยอมตาย
มันหลบได้
จะตายไม่ตาย ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว
มีท่าจีเกีย
ขอปิดฉาก ลัดช็อต ตับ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  เฮ้ย ยังตายไม่หมดอีก นี่ โอ้โห จะเหลืออีกเหรอเนี่ย นี่ โอ้โห
เฮ้ยกิกกี้ตัวนึง
เอางี้ดีกว่าโคโคมิเป็นตัวฮิวนะแต่โดน damage เยอะกว่าเคอร์ชิงอะ
<laughs>
ฮิวยังไงให้ตัวเองโดนเยอะ ยังงงกับจิตตัวเอง
เสียทองก็มาแล้ว
เฮ้ยมันต้องมีทองสักอันแหละ
อุ้ย
นี่มันคูณสอง
ทองหนึ่งว่ะ
เฮ้ยทองหนึ่งเหรอ มาแล้วไม่มีทองสักอัน
ใช่ <laughs>
ไอ้ออฟมันแย่งทองพี่ไปวะเนี่ย ไอ้ออฟมันแย่งทองพี่
แย่งดวง
บังอาจมาก
มีการแย่งดวงเกิดขึ้น
มันแย่งของ drop กันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ นะฮะ
ผมไปโลกแก้บ้านทีไรแม่งโคตรดวงดีตลอด
ไปโลกชาวบ้านดวงดีแล้วคนมาเวลาคนมาโลกพี่นี่ ดวงโคตรแย่เลยแต่ตอนอยู่คนเดียวดวงโคตรดีอ่ะ
<laughs>
แปลกจริงเว้ยชีวิต
แปลกเออ
เฮ้ยเอาตัวสายฟ้าก่อนเลยมึงถึกดีนะ เอาเฮ้ย กดผิด
คือ
ไอ้เราก็หาตุ่มเปลี่ยนตัวไปเถอะ นี่ โอ้ยโอ้โหโดนฟันยังไงวะน่ะโดนใครฟันใครมาฟันเรา
พัน โอ้โหไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่นี่แหละโดนเต็มๆโดนใครว่าไม่โดน มาแล้วมาแล้วนะฮะแข่งแล้วนะฮะแข่งแล้วแข่งแล้วแข่งปะล่ะ เฮ้ยมันจะฮิวแล้วต้องรีบฆ่ามัน ฆ่ามันจ้าจะฮิวแล้วไอ้นี่ตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ย โอ้
ไม่ทันโอ้โห เฮ้ยอ๋อมันฟันโคโคมิอาจะอู้ โอ้ บังอาจมาก นี่มาแล้ว
โอ้
อ๋อ โอ้โหโคโคมิโดน โคโคมิโดนเยอะมาก โคมิเจ็บหนักมากนะฮะตอนนี้นี่ฟันโอ้โหกระเด็นไปนู่น นี่โอ้โห
ทำไม
เรียบร้อย โคโคมิแบบว่าโดนตีหน้าหงายหลายรอบแล้วเนี่ย
อืม
เอาฮะสวดส่งวิญญาณนะฮะ สวดส่งวิญญาณนะต้นไม้ ได้แค่3 รอบพอแล้วเดี๋ยวพี่ฟาร์มไม่ได้ทองเลยว่ะไอออฟดวงพี่ไปไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวผมนี่ทำพิธีก่อน วิทองอีกแล้วอ่ะ
เวรกรรม พี่นี่แบบไม่เห็นจะมีทองสักอันเลยวะ
ทองหนึ่งเล่ม ทองหนึ่งเล่ม
พี่ไม่เห็นจะมีทองเลยเวรเอ้ย โหคูณ2มาแบบเสียเที่ยวมากเลยตอนนี้คือไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ทำใจ
ทำใจไม่ได้ตอนนี้ ออกให้สักทีเถอะแหม่รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย มาแล้วมันต้องมาแล้วล่ะรอบเนี้ยเอากดผิดปล่อยเห็ดทำไมตรงนี้วะเนี่ย เอ้ยเอ้ยฟันตูดฟันตูดแล้วนะ
ตอนปรุงมัน
ฟัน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 อย่างเดียวเอ้ยเคยฉิง damage ต่ำอะ ทำไมเคยฉิง damage ใครปาไฟฟ้าใส่อีกอ๋อ
ตัวนางโชกุนนะ
ไม่โดน ปล่อยมาปุ๊บกูโดนปั๊บเลย นี่เฮ้ยใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตายอะครับเตรียมตัวเจ็บ last shot โอ้ไม่โดนว้าว อะไรวะเนี่ย โอ้โห อ้าวเคยฉิงเราอีไต
โอ้ มันต้องตายพร้อมมันอะมันถึงจะไม่ยิง
เฮ้ยเออว่ะเฮ้ยมันจะฟันแล้วหลบก่อนโอ้โห นี่ มารอบนี้โดนเต็มๆโอ้ยแข็งตลอด
เป็นเนี่ย
แข็งยังเลยอ้า <laughs> กระเด็น ฮิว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  เฮ้ยเห็นกางเกงในอายากะโอ้โหสดชื่นสดชื่นสดชื่นแล้วต้องฟัน
สดชื่น
<laughs> สดชื่นรู้สึกมีใจจะสู้ขึ้นมาทันทีเลย โอ้ยจะขยันปากันจังเลย เอาทำไมไม่ฟันให้ตายก่อนไอ้ตัวนู้นนะ <laughs> นี่ โอ้ยเนาะ
วิ่งขึ้น
รู้สึกเจ็บจี๊ดมาก <laughs> เรา
นี่มันต้องมีพิธีก่อนกด
โอ้โหต้องมีวิธีปล่อยเห็ดด้วยเผื่อได้ของดี <laughs> ปล่อยเห็ดด้วย
โอ้ เยอะพี่ ทองสามรอบติดมันไม่ธรรมดา
ได้ ทองสามรอบติดกูไม่ได้ทองสักรอบเลย <laughs> จริงด้วย <laughs> เพิ่งพูดแบบไม่ได้ทองสักอันเลย อะไรวะเนี่ยชีวิต
แบบจิกจิกมาจากมือเลยอะสีทองเนี่ย
กูงอนแล้ว
แบบพี่กำลังจะได้แล้วจิกจิกมาจาก
งอนงอนแล้วกูออกจากดันเจียนเลย
จิกมาจากมือเลย กับแบบเวลาไปลงบอสประจำสัปดาห์หรือบอสแบบบอสใน map อะไรเงี้ย ลงแล้วผมได้สามอันตลอดแบบ
เออแต่เมื่อเช้าพี่โชคดีไปแล้วไงพี่ได้ของ
ทองสามอัน
drop จากบอสเป็นอะไรดาบใหญ่ครับมาแล้วหนึ่งอัน
โหอยากได้ว่ะ แบบ
<laughs> ดาบใหญ่ครับโอ้โหร้อยวันพันปีจะได้ออฟแม่ง
นั่นดิ
<laughs> มาโคตรยากเลย
แม่งได้ แต่เนี้ยได้แต่ธนู
ของพี่สื่อเวทเต็มเลย
ธนูกับหอก
<laughs> พี่สื่อเวทเต็มเลยตอนนี้
ธนูกับหอกอะ ธนูมีอยู่ห้าอัน
สื่อเวท
สื่อเวท
ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรให้มันแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยแต่พี่ต้องเตรียมดาบให้ชิโนบุด้วยแต่ว่าพี่ มีดาบไลออนลอร์ดอ่ะน่าจะได้อยู่แหละ
อันนั้นได้อันนั้นได้
โอเค
ดีแหละ ดีอยู่ดีอยู่
ก็เพราะว่าชิโนบุมันเป็นตัว ฮิวก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นตัวทำ
อืม
damage ด้วยพี่เลยเพิ่มพลังโจมตีให้มันไปเลย
อืม
เดี๋ยวไอ้พวกเพิ่มเลือดค่อยไปเอาที่ artifact ก็ได้เพราะไอ้เนี่ยมันเติบโตไปแล้วว่าชิโนบุอะ
ชินบุน่าจะเติบโตเป็นโบนัสมั้งโบนัสฟื้นฟูเอ้ยโบนัสอ่า โบนัสรักษา
อ๋อเอองั้นก็ดีแล้วแหละเดี๋ยวค่อยไปเน้น artifact เอา แล้วนายไปทำอะไร <laughs> แล้วมันต้องใช้ตัวไฟ
อัดยา
ต้องใช้ตัวไฟตีไม่ใช่เหรอไอ้แร่นั่นนะ
ตัดหญ้า
เอาอายากาไปฟันไม่เจ็บตัว
ตัดหญ้า
จัดไป
ยังไม่ยังไม่ร้อย
ชามยังไม่ร้อยชามเท่าไหร่วะเนี่ย ชาม
397
97โอ้ยเห็นตัวเลขแล้วเจ็บจังเลยเมื่อไหร่มันจะเต็มร้อยวะเนี่ย
กับข้างในอีก95
โอ้ข้างใน95หนักกว่าเดิมอีกทีเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนี้95นี่ราคาแพงโคตรเลย
95ราคาแพงโคตรแพงกับเราเนี่ย
น้ำมัน
เมื่อไหร่จะครบร้อย
น้ำมันอะน้ำมัน95แพงโคตร
พามนะฮะ เกือบตามไม่ทัน
แพงจริงแพงจริงแต่เป็นจงหลี
ขุด ให้ออฟขุดแล้วกัน
สมกับเป็นเหมืองยิง
เฮ้ยนี่มัน
เดี๋ยวออกกิมกันหน่อย
มีของเด็ดว่ะออฟ มีของมาให้อ้ากระเด็นโอ้ยกูโดนอ้าโอ้โห
นะ โหแล้วแม่
นี่แหละ
งท่าน้ำแข็ง
โอ้เราน้ำแข็งเหรอ
ตีเข้าปะเนี่ยโหตีเข้านิดนึง
รู้ไหมล่ะ รู้ไหมล่ะ
เอากิมไปเลย
เอาอันตีเลยใช้แบบสุรุ่ยสุร่าย นี่เลยที่เขาเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายนะฮะ อันตรงอันตีไม่เก็บเอาไว้เลยนะฮะใช้ทิ้งหมด
ซื้อโหได้เป็นล้าน
เฮ้ยแต่มันก็รีเฮ้ยนั่นมันยอดนั่นมันยอด
ต้องมีโจทย์แน่ วิพี่ลองมากดอันนี้ดู
ปวดไหนวะ
ไอ้ดอกไม้ดอกเนี้ย
ดอกไม้ มึงอยู่ไหนวะข้างบนเหรอเอ้าอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างล่างแล้ว
พี่หายไปไหน นี่นี่
ดอกไม้ดอกไหนวะนี่พี่ต้องกระโดดขึ้นไปใช่ไหม
มีเลข ใช่ใช่
โอเค
นี่ดอกไม้นี่อะไรนี่นี่
เอาอีกแล้วไง มีของอีกแล้วไง
ใช่ใช่
นั่นไง เอ้ยคราวนี้เป็นดอกไม้ไฟว่ะนี่มาแล้ว ลอยมานี่นี่โอ้ ไอ้ยาลอยลอยลอยอย่างเดียวลอย
อืมกลายเป็นฝุ่น
กลายเป็นขี้เลย <laughs> ไป เอาจริงๆเขาไม่ใช่ว่าอะไรนะต้องเอาซายุออกมาเก็บใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่วิ่งหนี
เอา ซายุทำไมมันไม่วิ่งหนีอ่ะ
อืม
ซายุสัตว์รักมันเหรอ
น่าจะใช่เป็นความสามารถพรสวรรค์
ความสามารถพรสวรรค์นะฮะผีเสื้อไม่บินหนีคือมีประโยชน์มาก เฮ้ยแล้วมึงจะเอาออกมาตามทำไมแล้วมึงจะเอาออกอยู่
ยังไม่ เฮ้ยได้วันหนึ่ง
จะเอามากิ้งแข่งกันเหรอ
ผมได้มาแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้
กูยังไม่เห็นเลย
วิ่งวิ่งเจอเลย
กูยังไม่เห็นเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอริบุรุ ฆ่ามันเอ้ยแบกอุ้ยได้เอาไม่ได้สักอันแต่กู
โอ้โหมันท่าน้ำแข็งแล้วพี่
เฮ้ยนี่แหละได้อยู่บอกเลยว่าคาถาแยกร่างนี่
ครับ อายากากายภาพ
ไอ้กายภาพนะฮะ skill ใช้ประโยชน์ไม่ได้เราเนี่ย
อืม เดฟตีก็ไม่ได้
นี่สายุหมุนติ้วตับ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  เฮ้ย สายุเราโหดนะ
เฮ้ยพี่ดูนี่
โอ้ <laughs> สายุกิ้ง
นี่พี่ดูนี่พี่ดูนี่
โอ้ เดี๋ยวก็ไปจมน้ำตายเลยอ๋อ กูว่ามันจมน้ำตายเลยถ้าไปไม่ถึงอ่ะ
พี่มีอายากา
อ๋อโชคดีไป
นี่ โคตรเท
มันมุ่ดน้ำกลับมาด้วย <laughs> มันกิ้งไปแล้วมันมุดน้ำกลับมา
เอ้ยหนุ่มหนุ่มนะหนุ่มนะนี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกดผิด
คือพี่ไม่ได้เอาอายากาออกมาไง <laughs> แล้วพี่หมดแรงตรงนู้นคือจมน้ำตายท่าเดียวเลยนะ
มันไม่ตาย อายุมันเวลากิ้งมันไม่ใช่ใช้แรงไง
อืม จริงดิ
มันไม่ได้ใช้แรงนะ
เออเฮ้ยไม่ได้ใช้แรงแต่ถ้ามันหมดล่ะ
นี่ ใช่ หมดก็ยืนรอแป๊บหนึ่งแล้วก็กิ้งกลับมา
อ๋อ อ๋อมันจะมีอะไรให้กูกิ้งอะฮะ มันจะมีอะไรให้กูกิ้ง ไม่มีอะไรให้กูกิ้งเลย
ก็ติด
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้โหแตก
เฮ้ยเดี๋ยวสายุว่ายน้ำไวมาก
เออ
เฮ้ยว่ายน้ำโคตรไวอ่ะตบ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 
อายุจับป่า
เฮ้ยสายุมันคล่องแคล่วมากอ่ะ แล้วดูท่าว่ายน้ำ ไม่ชอบอ่ะ จากนี้ไปสายุจะกลายเป็นตัวหลักของพี่แล้วครับ โอ้ยท่าว่ายน้ำคือกินใจกูมาก
เฮ้ยลิมูรุ ลิมูรุ
มันชนแล้วมันได้อะไรวะต้านทาน ต้านทาน สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าต้านทาน
ถึงคลิกเรียกว่าทางการ
มาแล้ว โอ้โหมันตีลอยเลยแข็งลอยได้ด้วย แข็งซะลอยเลย
แช่แข็งแบบลอย
ความจริงนายให้โอกาสมันแบบว่าตีนายสักทีก็ได้นะ ไม่ฟาดทีหินแตก เห็นตัวน้อยๆอย่างนี้เห็นน้อยๆตัวน้อยๆอย่างนี้แรงอย่างเยอะนะฮะ
หินกระจาย
ไป ชนะ
เออ
ดูท่าวิ่งเฮ้ยนี่มันน้องคีสองชัดๆ เออท่าวิ่งมันก็แอบเบลดีอะเดี๋ยวกูจะ
นิ้วเดียวหน้าฉีฉีด้วยเออฉีฉีก็วิ่งไง
เปลี่ยน เฮ้ยแต่ว่าสายุคือค่าสแตมมันเนี่ยมันลดช้ามากเลยนะตอนวิ่งอะ
ใช่
มันแบบนางนี่ผิวไหวดุจสายลมมากเลยตุ๊บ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 
ผมแล้วที่เป็นพัดลม
จิ๋วไหวแบบสายลม นี่ถ้าพี่กดค้างวิ่งตัวอื่นนี่หมดแรงเข้าต้มไปนานแล้ว
เออ
เฮ้ยเจออีกตัวนึงเอาเฮ้ยร่วง
คือผมเจอเป็นล้านเลยพี่
เจอเป็นล้าน
แต่นี้เยอะมาก
มึงเข้าโลกไหนเนี่ยเจอผีเสื้อเป็นล้าน
ดับเบิลไซ
ไม่มีใครนั่งเลยเหรอ โอ้มีแขกนั่งด้วย เอาเฮ้ย โอ้ย <laughs> ล่วงเหมือนเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรล่วง
ยังไม่ร่วงผมยังไม่ร่วง
ไม่หมายถึงพี่เห็นคาถาแยกร่างนายล่วงลงไปข้างล่าง
อ๋อ
เอาละพี่แยกร่างด้วยอันนี้
โอ้ยเกือบหล่น
บอก เอาแล้วนะฮะวันนี้ก็ จบไปแล้วนะฮะกับช่วงไร้สาระกับเกม Genshin Impact นะ
ว้าว
<laughs> ลวก โอเคนะฮะไปเรียบร้อยนะฮะโอเคฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะถ้าชอบนะฮะ ก็วันนี้ NR Channel ขอตัวลาไปก่อนขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเคฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
อุ้ยดวง
ล่วงแล้ว <laughs> ขยันล่วงเนาะ